เกมเผลอๆ Simulator ไงล่ะ
เราต้องจัดการพวกหุ่นยนต์พวกนี้นะไม่งั้นพวกมันจะฆ่าพวกเรา
เฮ้ย ไงอ่ะแล้วคุณดูรีวิว
หุ่นยนต์ตัวไหนอ่ะข้าวโพด
คะแนน 5.9/10
ข้างหน้านายไงไอ้สมชาย
ไม่ขอรีวิว ว่าไอเอเลี่ยนภาคนี้ดูจะเป็นเกมเอเลี่ยนที่พิสดารมันดูเหมือนเป็นเกมแห่งความ
อ๋อพวกนั้นนี่เอง เอาเลยไหมล่ะ จัดเลย
ไปด้วยงานศิลป์ที่น่าทึ่งเสียงที่โดดเด่นแต่คงเป็นเบียร์ฝั่งตามดาวเพราะว่าตกลงด้วยความผิดหวังน่าเสียดายนะที่เกมนี้มันไม่มีคนเล่นกับผมดูกูอยากจะรู้ว่าที่กูต้องล็อกตัวความยากถึง
จัด ไป แน่จริงเอามาอย่า อาวุธ ต่อย ฟาด นี่แน่ฟาด
20 ชั่วโมงมองไปที่
นี่
motion tracker ซ้ำแล้วซ้ำอีกกูก็ยังตายไปหลายร้อยครั้งใช่ร้อยครั้งที่กูตายแบบไม่มีโอกาสแม้แต่จะกรี๊ดออกมาด้วยซ้ำอาจจะดูแปลกหน่อยที่ผมบอกว่าเกมนี้มันยาวเกินไปแต่ด้วยความหลอนอย่างแท้จริงที่พวกนักล่ามันล่าแบบไม่หยุดยั้งมันถูกเจือจางด้วยอะไรซ้ำๆมุกเดิมๆด้วยมหากาพย์ความยาวของเกมมันก็ดูสวนทางกับสิ่งที่มันจะเล่นสักวันหนึ่งจะมีคนสร้างเกมเอเลี่ยนที่น่าทึ่งที่มันจะเติมเต็มทุกสิ่งที่เอเลี่ยนควรมีและน่าเศร้าที่ภาคนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วจนถึงตอนนี้มันมีไม่ไหล
อี เฮ้ย มันจิ้มอะไรอ่ะ ไม่น่าโดนมือฉันมั้ง อือ เอ้ย เออ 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 อี
ผมก็ไม่ขอด่าอะไรแล้วกันครับเพราะในรีวิวนะมันก็มีคนจากอนาคตมาเจอเขาแรปอยู่เลยกูเห็นนะมีคนผิดหวังกับเกมเพราะรีวิวนี้
เออ เพื่อนหมัดฉันหนักไม่พอนายมาจัดการแทนหน่อย สลับตัว
ปีก่อนมันเป็น Colonial Marines แต่ผมเห็นด้วยข้อหนึ่งครับที่เกมมันยาวมันเป็นข้อเสียสละใครบางคนแต่สำหรับผมมันไม่ใช่ข้อเสียเลยผมอยากให้เกมมันจบจริงเพราะความกลัวที่ผมได้รับไงมันไม่ใช่อยากให้จบเพราะคนเบื่อหรือเรื่องที่เขาตายรัวๆก็นั่นแหละครับ
โอเคฉันออกมาแล้ว เฮ้ย โอ้ยเฉียว โอ้ยฉันเลือดออกฉันเลือดออก เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อยเลือดออก
บางทีก็อาจมี skill issue ก็ได้อ้าวเดี๋ยวก่อนก็มี
เลือดออก
skill issue อะดิ
ฟีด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 เลือดฟีดเลือด
ในตอนนี้ผมสามารถลงไปรอบๆแบบอิสระในนี้ได้แล้วครับและผมก็ตั้งชื่อที่มันอยู่แต่เอเลี่ยนเกมนี้มันฉลาดครับถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่นานเกินไปมันจะลงมาเช็คนั่นทำให้ผมต้องทำงานเก็บในตอนนี้ผมมาดูห้องต่างๆก่อนครับมันจะมีประตูที่ต้องคีย์การ์ดมาเปิดครับในห้องยามจะมีพิมพ์เสนแค่พิมพ์เขียวให้ผมเก็บแล้วเราไปต่อที่เกมคือโอคาสครับแม้เอเลี่ยนมันจะเจ๋งขนาดไหนแต่มันก็ยังเป็นสัตว์มันแพ้ไฟโคตรๆใน
ตายไปสองเพื่อน ต่อยตายไปแล้วสองตัว แกตายแน่
terminal เนี่ยจะมีรหัสเพื่อเปิดเอาคีย์การ์ดผมขอกลับไปห้องอากาศก่อนแล้วกันครับเพราะเกมนี้ผมยังไม่ได้ไปหลังจากห้องอากาศเสร็จผมก็ไปที่ห้องคีย์การ์ด
นี่ แน่ ไปอีกหนึ่งเพื่อน อีกตัวหนึ่งมันติดอยู่เพื่อน ไก่ตัวที่ยืนก่อนไอ้ แตกไปอีกหนึ่งเพื่อนตัวสุดท้ายแล้ว
ไปกันต่อมาที่ห้องผ่าตัดในห้องนี้จะมีคนไข้อยู่ที่
เพื่อนนายจัดการไหม แรงหมดแรงหมดสลับตัว
ให้เธอคุณที่ห้องอากาศก่อนว่าเธอถูกปรสิตเจาะในร่างกายรีบติดต่อไปยังคุณโอว่าเขาวิ่งกลับมาแล้วเขาบอกตอนนี้อยู่ที่สถานีขนส่งนอกแผนกต้อนรับห้องพยาบาลพวกเขาได้ยินเสียงปืนครับถ้าพวกเราได้ยินเหมือนกันแปลว่าไอเอเลี่ยนเนี่ยมันก็ได้ยินเช่นกันให้เธอระวังตัวด้วยความยากของแบบนี้คือมันมีคนครับคนมีปืนถ้ามันมาเราก็จะลงมาป่วนเราอีกโอ้
สลับตัว ชู พชืบ กระโดดกระเด้งลงมา ฮึบ แกสินะตัวสุดท้ายน่ะ แกต้องชดใช้
แม่ ตอนนี้สเกลเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วลงมาสองทางที่แถวที่บอกมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับแต่มันก็ไม่ได้ง่ายเพราะทางไปห้องแผนกต้อนรับห้องพยาบาลประตูมันพังคุณโอบอกว่านั่นเป็นทางออกเดียวเลยนะแต่นี่มันเป็นโรงพยาบาลนะมันน่าจะมีแผนขั้นตอนการอพยพอยู่ไอ้แฟนแล้วมันยังไงบอกแค่นี้กูคงรู้หรอกมั้งรู้อยู่แล้วครับเพราะภารกิจมันขึ้นมาบอกว่าให้เริ่มทำแผนการอพยพที่แบบนี้ก็รู้ปั๊บเลยนะ
ก็วันหน้าละกัน
แล้วทำไมไม่มีรูกันดีมีรู
เพื่อนฉันแขนหัก ช่วยจัดการมันหน่อยนะเพื่อน สลับตัวหน่อย ตัวฉัน โอเคสลับตัว เฮ้ยนายนี่มันอ่อนแอจริงๆเลยนะข้าวโพด
เฮ้ย
นายก็รู้อยู่แล้วนี่สมชาย
เป็นพวกแถวอื่น ผมดูพืชทุกต้นเลยผมก็ทำ
ไม่เป็นไรค่อยไปต่อแขนทีหลังก็ได้ อย่างน้อยวันนี้ก็จบงานสักที กลับบ้านกันเพื่อน วู้ กลับบ้านกันวู้ฮู้
59 บาท